สวัสดีค่ะ ขนุนจาก English Met Kanoon นะคะ วันนี้ก็เป็นพอดแคสต์ชิ้นแรกของหนุนเลย ยังไงก็ฝากติดตาม แล้วก็มีอะไรติชมหรือแนะนำกันก็บอกกันมาได้เลยนะคะ สำหรับหัวข้อที่จะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่อ่านเจอในหนังสือ เล่มที่กำลังอ่านอยู่ในตอนนี้เลย ชื่อหนังสือว่า The Book of Ichigo Ichie The Art of Making the Most of Every Moment the Japanese Way ถ้าแปลสั้นๆก็คือเป็นวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นในแบบอิจิโกะอิชิเอะ นั่นก็หมายถึงการใช้ชีวิตให้มีคุณค่าในทุกช่วงโมเมนต์ของเรานั่นเอง ซึ่งตอนที่หนุนจะเอามาเล่าในพอดแคสต์วันนี้ค่ะ ก็ชื่อหัวข้อว่า Eight Zen Lessons for an Ichigo Ichie Life ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้แปลเป็นบทความแล้วก็โพสต์ลงบน Blockdit เรียบร้อยแล้ว บางคนอาจจะเห็นบทความอันนี้บ้างแล้วนะคะ ผ่านหูผ่านตา แล้วก็โพสต์ลง English Met Kanoon ในโซเชียลมีเดียต่างๆด้วย เช่น Facebook แล้วก็ Instagram เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิถีเซนแปดข้อตามแบบฉบับของอิชิโกะ อิชิเอะนั้นมีอะไรบ้าง สำหรับข้อแรกนะคะ ในหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็เขียนเอาไว้ว่า Just sit and see what happens. Our spiritual short-sightedness often causes us to look far away in space and time from what's really right in front of us. Zen teaches us to simply sit and embrace the moment with no further ambitions than this. If we are with other people, we celebrate their company as a gift. เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยนั่งลงและดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราในช่วงขณะนั้น โดยธรรมชาติของคนเราแล้วเนี่ยเราจะเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในระยะสายตาเราหรือว่าในความคิดเราในช่วงสั้นๆโมเมนต์หนึ่งเท่านั้น ทำให้เราเหมือนมีความกังวล มีการคาดเดาอะไรล่วงหน้าเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ทั้งในเรื่องของเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทำให้เราคิดว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของเราในตอนนั้น เซนเขาก็สอนเราว่าให้เราเนี่ยนั่งลงเฉยๆ และก็โอบกอดช่วงเวลานั้นไว้ โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเกินเลยไปมากมาย อะไรที่อยู่ตรงหน้าของเราให้คิดแค่ตรงนั้น และถ้าเกิดในช่วงขณะนั้นที่เรากำลังนั่งลง นั่งพักอยู่ มีคนอื่นนั่งอยู่รอบๆข้างเรา ก็ให้เรารู้สึกยินดีว่านี่แหละคือของขวัญที่เรายังมีคนรายล้อมอยู่รอบๆตัวเรา เราไม่ได้อยู่คนเดียว สำหรับข้อที่สองนะคะ ในหนังสือก็เขียนเอาไว้ว่า Savour this moment as if it were your last breath. You can live only one day at a time, and no one can be certain that they will wake up in the next morning. So let's not postpone happiness. This best moment of your life is always this one. เขาก็บอกให้เราริมรสช่วงเวลานี้เสมือนว่ามันเป็นลมหายใจสุดท้ายของเรา เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้แค่ครั้งละวันเท่านั้น และไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะตื่นขึ้นมาในอีกเช้าวันหนึ่งหรือเปล่า ดังนั้นก็อย่าผลัดความสุขให้ห่างออกไปเลย เพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตคือณตอนนี้ขณะนี้ สำหรับข้อที่สามนะคะ ในหนังสือเขาก็เขียนเอาไว้ว่า avoid distraction และก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า an old proverb says that a hunter who takes aims at two prey at once will kill none. The same thing happens when we try to follow a conversation or read a book at the same time as checking our phone. Zen teaches us to do one thing at a time, as if it were the most important thing in the world. If you do it that way, it undoubtedly will be. เขาสอนให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการเบี่ยงเบนความสนใจ สุภาษิตโบราณก็ว่าเอาไว้ว่า นักล่าสัตว์ที่จ้องจะจับเหยื่อสองตัวพร้อมๆกันมักจะจับไม่ได้เลยสักตัว มันก็คล้ายๆกับเวลาเราพยายามที่จะปะติดปะต่อหรือฟังใครสักคนพูด หรือเราจะอ่านหนังสือไปพร้อมๆกัน พร้อมกับการก้มหน้ากดมือถือ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ เซนสอนให้เราทำอะไรทีละอย่างในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ให้เหมือนกับว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก ถ้าเราทำได้ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราจริงๆ สำหรับข้อที่สี่นะคะ Free yourself from everything that isn't essential. One can recognize an expert traveler more by what they leave at home than what they carry in their suitcase.
Life is a thrilling adventure through which it's best to travel light. So every day, whenever you're overburdened, ask yourself, what can I let go of? ข้อนี้เนี่ยหนุนเชื่อว่าน่าจะตรงกับชีวิตประจำวันของหลายๆคนในช่วงนี้ เพราะเรามีอะไรที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกในหัวในชีวิตของเรามากมายเลย ในหนังสือเขาก็บอกเอาไว้ว่าให้เราเอาตัวเองออกมาจากสิ่งที่ไม่จำเป็น คนเราเนี่ยถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวชื่อดังหรือคนที่เขาท่องเที่ยวเก่งๆไปตามสถานที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยเรามักจะจำเขาในภาพที่เขาทิ้งอะไรเอาไว้ที่บ้านมากกว่าจำว่าเขาเนี่ยแบกอะไรมาเที่ยวบ้าง ชีวิตคือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ซึ่งมันมักจะได้ผลดีกับการเดินทางแบบตัวเบาหรือว่าการที่เดินทางแบบไร้สัมภาระอีรุงตุงนังมากมาย สุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็สรุปในหนังสือมาสั้นๆเลยว่าในทุกๆวันเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาทับถมมากเกินไป เกินที่เราจะรับไหวหรือคิดอะไรไม่ออก ให้เรากลับไปถามตัวเองว่าเราสามารถละทิ้งอะไรไปได้บ้าง หลังจากแต่ละวันผ่านไปหลังเลิกงานตอนเย็น หรือก่อนนอนปิดไฟ ก่อนที่เราจะหลับตาลงก็ทบทวนดูว่าวันนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้าง มีอะไรที่เราต้องทำอีกบ้าง อะไรที่มันไม่จำเป็น อะไรที่มันทำให้เราเครียด โดยไม่จำเป็น กังวลล่วงหน้าโดยไม่จำเป็น ลองถามตัวเองดูว่า what can I let go of เราสามารถละทิ้งอะไรไว้ได้บ้าง สำหรับข้อห้าค่ะ ในหนังสือเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่า Be your own friend rather than comparing yourself to others and worrying about what other people think. Assume that you are unique in this world. As the cellist Paul Pablo Casals said in a poem written for children, you are a miracle, and there has never been, nor will there ever be anyone like you. ให้เราเป็นเพื่อนกับตัวเอง แทนที่เราจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็มานั่งกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับตัวเรา ให้เราคิดไว้ว่าเราแต่ละคนนั้นแตกต่างจากคนอื่นบนโลกนี้ ทุกคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นนักเชลโลที่ชื่อว่าพาโบล คาซาวได้พูดไว้ในบทกลอนที่เขียนสำหรับเด็กว่า พวกเธอคือความมหัศจรรย์ และไม่มีใครเคยเป็น หรือไม่มีใครมีวันที่จะเป็นแบบพวกเธอได้ เป็นปกตินะคะที่เรามักจะชอบเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับคนที่อยู่สูงกว่าเรา ฐานะดีกว่าเรา หน้าตาดีกว่าเรา การงานดีกว่าเรา หรือเราเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ข้างล่างเราที่ว่าเขาลำบากกว่าเรา หน้าตาแย่ดูสกปรกมอมแมม เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหนุนได้ไปโบสถ์มหาไถ่ของ อ่า โบสถ์คริสต์นั่นเองนะคะ คุณพ่อก็ได้เทศอะไรที่คล้ายๆกับหัวข้อนี้เหมือนกัน เราไม่ควรจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับคนที่อยู่สูงกว่าเรา หรือคนที่อยู่ต่ำกว่าเรา ให้เราหันกลับมามองว่าณตอนนั้นเรามีอะไรอยู่ในตัว เรามีอะไรในสิ่งที่พระให้เรามา สามารถนำสิ่งที่เรามีนั้นน่ะไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ไม่มีใครด้อยกว่าใคร อย่างที่ในหนังสือเขาว่าไว้นะคะ เขาบอกว่าทุกคนนั้นแตกต่างจากคนอื่น ทุกคนมีความยูนิคหรือมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป สำหรับข้อที่หกค่ะ Celebrate imperfection. If not nature in all its complexity, with all its births and deaths, is perfect, then why should you be? Each failure is a sign that you should take a different path. Each flaw is an invitation to polish a diamond. If you have the will to improve, then it's perfect to be imperfect. สำหรับข้อหกนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าให้เราฉลองกับความไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าไม่นับความซับซ้อนของธรรมชาติที่รวมเอาการเกิดและการตายมากมายไว้แล้ว เราก็เป็นเหมือนมนุษย์หรือสัตว์ธรรมดา ชีวิตหนึ่งที่ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบอะไรเลย ความล้มเหลวแต่ละครั้งเป็นเหมือนสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราควรจะเลิกเดินเส้นทางอื่นที่แตกต่างออกไป ความผิดพลาดแต่ละครั้งที่เกิดขึ้น ก็เป็นเสมือนคำเชื้อเชิญที่เราเอามาใช้เจียระไนเพชรให้มันแวววับ มีมุมมีเหลี่ยมสะท้อนแสงสร้างประกายได้มากขึ้น ตราบใดที่เรายังมีแรงปรารถนาหรือมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ นั่นแหละคือความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง ซึ่งในหัวข้อข้อที่หกนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ส่วนตัวแล้วหนุนเชื่ออยู่ลึกๆเลยว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบเลย nothing is perfect บนโลกใบนี้ เพราะถ้าทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว มันก็เหมือนกับทุกอย่างต้องหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และไม่มีงานชิ้นไหนที่สมบูรณ์แบบ ถ้าอะไรที่มันสมบูรณ์แบบแล้วแสดงว่ามันไม่ต้องการการพัฒนานะคะ ก็เป็นข้อคิดที่ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วย ก็ฝากบอกถึงตัวเองด้วยเหมือนกัน สำหรับข้อ เจ็ด ค่ะ ในหนังสือเขียนเอาไว้ว่า Practice compassion from a Buddhist perspective. Feeling sorry for someone doesn't mean feeling pity, but rather than a profound empathy that allows us to travel toward the situation of the other, to understand their motivations and, if necessary, their mistakes. Each person acts accordingly to the moments of personal growth in which they find themselves. Even they behave in hateful ways, is the best they can do with what they have. เขาก็บอกให้เราฝึกความเห็นอกเห็นใจนะคะ ในมุมของพุทธศาสนา การรู้สึกเสียใจกับใครบางคน ไม่ใช่ความรู้สึกสงสาร แต่เป็นรากฐานของการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นต่างหาก ในหนังสือเขาก็ว่าเอาไว้ตามนี้นะคะ เขาว่าว่าการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยทำให้เราเดินทางเข้าไปถึงสถานการณ์ในจิตใจของผู้นั้นได้อย่างถ่องแท้ ทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยมีแรงกระตุ้นอะไร หรือมีข้อผิดพลาดอะไร เพราะแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรมการแสดงออกตามช่วงเวลาที่เขากำลังเติบโตในขณะนั้นแตกต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะทำอะไรที่ไม่น่าปลื้มใจเท่าไหร่ แต่ก็ให้คิดไว้ว่ามันคือวิธีที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้จากสิ่งที่เขามีอยู่ในตอนนั้น ถ้าเราเอามาพูดถึงตัวเราเองนะคะ ในแต่ละคนเนี่ย หนุนก็คิดว่าบางครั้งเราไม่ใช่คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป แต่ว่ามันก็มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เราเลือกที่จะประพฤติตัวหรือว่าคิดอะไรออกมาในช่วงเวลาที่แตกต่างกันดีบ้างไม่ดีบ้าง ยังไงก็ให้เราทำความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวคนอื่นหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่บางครั้งอาจจะทำอะไรไม่ดีออกไป ดึงสติกลับมาแล้วก็มานั่งคิดว่าเออเราทำอย่างนั้นไปทำไม เราก็จะได้เตือนตัวเองเอาไว้ว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นอีก และข้อสุดท้ายค่ะ ตามหลักวิถีเซน สำหรับชีวิตแบบอิชิโกะอิชิเอะ Let go of your expectation. Making predictions, waiting for certain things to happen is a guaranteed way to kill the moment. Ichigo Ichie is experience with the uncluttered mind taught by Zen. ข้อนี้ในหนังสือเขียนไว้สั้นๆ กระชับเลยค่ะว่าให้เราปล่อยความคาดหวังออกไป การคาดเดาหรือการรอคอยว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่า มันคือเส้นทางที่รับประกันได้เลยว่ามันจะฆ่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราไป ตามหลักแนวคิดชีวิตแบบอิชิโกะอิชิเอะนั้นก็ได้รับการหล่อหลอมมาจากจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวที่ถูกสอนมาจากวิถีเซน ข้อแปดเนี่ยเป็นการสรุปโดยรวมว่าชีวิตของเราตามแบบอิชิโกะอิชิเอะก็สอนเอาไว้อยู่แล้วว่าให้เรามีความสุขในทุกช่วงโมเมนต์ของชีวิต การคาดเดาหรือการรอคอยสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น มันเป็นเหมือนการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ แปด บทเรียนตามวิถีเซนสอนให้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าในทุกช่วงชีวิต หรือชื่อตอนภาษาอังกฤษในหนังสือนะคะ ก็คือ Eight Zen Lessons for an Ichigo Ichie Life สำหรับใครที่อยากจะลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ ก็ลองหาซื้อได้ตามร้านหนังสือที่มีหนังสือภาษาอังกฤษขาย อย่างหนุนเนี่ยซื้อมาจากคิโนคุริยะ แต่ไม่แน่ใจว่าอย่างร้านหนังสือเอเชียบุ๊กอะไรอย่างนี้จะมีเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ก็เป็นหนังสือที่อ่านเพลินๆ สบายๆ แล้วก็มันเป็นเหมือนกันนั่งพักอ่านหนังสือ แล้วหนังสือมันทำให้เราฉุกคิดกลับมามองย้อนถึงชีวิตตัวเองและสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเองนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม English Met Kanoon ด้วยนะคะ ทาง Blockdit แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้ง Facebook Instagram Twitter YouTube ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ มีอะไรก็แนะนำติชมกันมาได้เต็มที่เลยนะคะ